สดใสเริ่มต้นวันใหม่อยู่อย่างคนสูงวัยหัวใจไม่เคยแก่ ทำตัวสดชื่นกระปี้กระเป๋าแต่เตรียมดูแล หัวใจให้แจ่มใส ตรวจเช็คจิตใจให้แข็งแรงออกกำลังฟิตร่างกายในโลกใบใหม่ยังต้องเรียนรู้กันต่อไป ท่องเที่ยวโรงเรียนออนไลน์พบปะเพื่อนญาติมิตร เดินสายทำบุญ พอปลูกต้นไม้เล่นอินเทอร์เน็ตคบเพื่อนในเฟซบุ๊ก แชร์แชทเล่นไลน์ ว่างนั่งสมาธิกันโลกบางครั้งก็วุ่นวายเรียนรู้กับสิ่งใหม่สนุกเข้าไว้ได้ทุกครา สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการชาญชรา รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมาเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ คุณผู้ชมคะหลายๆ คนก็คงจะคุ้นชื่อกับคำว่าบ้านบางแค บ้านบางแคค่ะ เป็นสถานที่ที่ดูแลผู้สูงอายุที่อยู่คู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะคะ ที่ผ่านมาบ้านบางแคค่ะ ถูกนำเสนอในรูปแบบของ บ้านพักที่ดูแลผู้สูงอายุที่มีลูกหลานนั้นทอดทิ้ง แต่จริงๆ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า ขณะนี้ประเทศไทยของเราค่ะจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์ มีผู้สูงอายุนะคะที่สนใจสมัครเข้าไปอยู่ที่บ้านบางแคนะคะ เป็นจำนวนมากและที่สำคัญ การที่จะเข้าไปอยู่ที่บ้านบางแคนั้นไม่ง่ายเลยค่ะ จะต้องจองคิวล่วงหน้าเป็นปีๆเลยค่ะ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคม ผู้สูงอายุบ้านบางแค คุณอาภารัตนพิทักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ได้ยินคำว่าบ้านบางแค มันแลดูโดดเดี่ยวเหลือเกินค่ะ ท่านผอ.คะบางคนคิดว่าเอ๊ะ เป็นสถานที่ที่ลูกหลานนั้น ทิ้งขว้างหรือเปล่า ไม่ได้ดูแลหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วเชื่อไหมว่าปัจจุบันนี้มีผู้สูงอายุที่สมัครใจ เข้าไปอยู่บ้านบางแคเป็นจำนวนมาก อยากจะให้ ท่านผอ.ได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของบ้านบางแคให้เราฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ บ้านบางแคนะคะเป็น สถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
เดิมทีบ้านบางแคเนี่ยใช้ชื่อว่าเป็นสถานสงเคราะห์คนชราบ้านบางแคนะคะเราก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2496 นะคะตั้งแต่สมัยท่านจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ อืม
สิริรวมแล้วเนี่ยตอนนี้อายุเนี่ยก็คือ 67 ปี
อื
นะคะ67 ปีแล้วบ้านบางแคก็เป็นผู้สูงอายุท่านหนึ่งแล้วด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะในช่วงแรกของการดำเนินการก็คือจะเป็นเรื่องของการสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะคะก็คือเป็นผู้สูงอายุที่ทุกข์ยากเดือดร้อนนี่แหละที่ทางรัฐที่จะรับเข้ามาดูแลนะคะจนกระทั่งในช่วงตอนหลังเนี่ยของเราเนี่ยลักษณะของศูนย์เราเนี่ยก็มีบริการที่หลากหลายมากขึ้นก็คือจะไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่อยู่ข้างในศูนย์เท่านั้นแล้วนะคะก็จะมีในลักษณะของการที่เป็น ศูนย์เรียนรู้นะคะเป็นศูนย์ต้นแบบในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วความเปลี่ยนแปลงของบ้านบางแคค่ะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปในทิศทางยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะก็จากเดิมนะคะที่เราเคยดูแลผู้สูงอายุแค่ที่อยู่ในศูนย์เท่านั้นนะคะก็คือจะเป็นแค่ผู้สูงอายุที่มี ความเดือดร้อนจำเป็นนะคะที่เราจะต้องรับเข้ามาดูแลเนี่ยปัจจุบันเราก็จะดูแลทั้งผู้สูงอายุที่อยู่ภายนอกด้วยรวมถึงประเภทของการที่เรารับผู้สูงอายุเนี่ยก็คือก็จะเพิ่มหลากหลายมากขึ้นด้วยนะคะที่บ้านบางแคตอนนี้เราเรียกสั้นๆนะคะบ้านบางแค
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เรามีผู้สูงอายุ2ประเภทนะคะก็คือเป็นประเภทสามัญนะคะอันนี้ก็คือเป็นประเภทที่เราเคยรับมาต่อเนื่องตั้งแต่แรกนะคะก็คือเป็นคนที่
ค่ะ ค่ะ
ขาดที่พึ่งนะคะจำเป็นจะต้อง
อยู่มาเก่าแก่แล้ว
ใช่ค่ะด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่มีความทุกข์ยากเดือดร้อนจำเป็นเป็นหน่วยงานนำส่งมาที่เรานะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งคือเป็นผู้สูงอายุแบบสมัครใจนะคะแบบสมัครใจเนี่ยเรามีบริการ2แบบก็คือเป็นแบบหอพักนะคะมีทั้งหมด40ห้อง
ค่ะ
กับแบบบังกะโลอีก11 หลัง
อืมโอ้โหเหมือนไปพักผ่อนตากอากาศเลยค่ะ
นะคะ คล้ายๆอย่างนั้นค่ะแบบสมัครใจเนี่ยก็คือมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของบริการซึ่ง
ค่ะ
จะต่างจากที่ น้องบอกเมื่อสักครู่นะคะที่บอกว่าในช่วงต้นเนี่ยคนก็จะคิดว่าการมาอยู่ที่บ้านบางแคเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ถูกทอดทิ้งนะคะเป็นคนที่ไม่ได้รับการดูแลแล้วถึงต้องมาอยู่ที่เราแต่จริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมมันเป็นเรื่องของการเตรียมตัวเพื่อการเข้าสู่วัยสูงอายุนะคะการดูแลตัวเองในช่วง
ค่ะ ค่ะ
ของการสูงอายุอย่างมีคุณภาพมากขึ้นนะคะเป็นการวางแผนการใช้ชีวิตมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทราบมาว่าการที่จะเข้าไปอยู่บ้านบางแคไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมคะบางท่านต้องจองคิวล่วงหน้าเป็นปี
ค่ะ เป็น10 ปีค่ะ
ๆโอ้โหเป็น10 ปีคุณผู้ชมคะ
<laughs> คือต้องบอกว่าใน
ค่ะ
ของบ้านบางแคเนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะ
คิวที่เราอยู่
อืม
ผู้สูงอายุแต่ละท่านคือพอเข้ามาอยู่กับเราเนี่ย ท่านอยู่จนกว่าจะจากเราไป
อื
จากมี2แบบจากลาออกก็คือท่านก็ลาออกอาจจะกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวของท่านนะคะกับอีกแบบนึงก็คือท่านอยู่จนกระทั่งท่านเสียชีวิตแล้วก็เราก็ดูแลจนถึงที่สุดไปนะคะ
ม ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ แสดงว่าผู้สูงอายุบางท่านที่ บางท่านลูกหลานอยู่ต่างประเทศนะคะไม่ได้มาดูแลอย่างใกล้ชิดตรงนี้ถ้าหากว่าอยู่กับเราจนถึง วาระสุดท้ายของชีวิตเราจะมีการดูแลยังไงบ้างคะ
ในส่วนของวาระสุดท้ายเนี่ย เมื่อท่านจากเราไปใช่ไหมคะเราก็จะต้องโทรกลับไปประสานทางญาตินะคะท่านก็จะมีให้เบอร์ติดต่อของญาติไว้นี่แหละเราก็จะถามก่อนว่าทางญาติจะรับท่านกลับไปดำเนินการเองไหมหรือว่าถ้าหากไม่ทางเราก็จะเป็นคนดำเนินการให้ทั้งหมดนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการฌาปนกิจท่านด้วย
ค่ะค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วก็เมื่อรวบรวม1ปีเราก็พาท่านไปลอยอังคารเพื่อส่งท่านไปในสุดท้ายของชีวิตท่านจริงๆ
อืม ค่ะเรียกได้ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นสถานที่ที่เรามองว่าเป็นสถานที่ที่ถูกลูกหลานทอดทิ้งแต่เป็นสถานที่ที่ดูแลผู้สูงอายุนะคะตั้งแต่ท่านอยู่กับเรา จนวาระสุดท้ายของชีวิตเราก็ ส่งท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยว่าอย่างนั้นเลยนะคะถ้าหากว่าผู้ที่สนใจที่จะเข้าไปอยู่บ้านบางแคจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
ใช่ ในส่วนของบ้านบางแคนะคะหลักเกณฑ์ของการเข้ารับบริการที่บ้านบางแคเนี่ยก็คือเป็นผู้สูงอายุที่60ปีขึ้นไป
อืม ค่ะ
นะคะมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะไม่เป็นโรคติดต่อมี สุขภาพจิตที่ดีนะคะแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้นะคะแล้วมาสมัครเข้ารับบริการที่บ้านบางแคนะคะมาสมัครด้วยตนเองเมื่อมาลงทะเบียนเนี่ยก็คือเรารับลงทะเบียนตั้งแต่60ปีขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าค่อนข้างยาวนะคะตอนนี้เนี่ยสำหรับหอพักที่มี40ห้องของเรานะคะมีคนรอคิวอยู่ประมาณ 2,800 กว่าคนนะคะสำหรับบังกะโล11หลังนะคะมีคนรอคิวประมาณ850ค่ะคิว
โอ้โฮ ค่ะ โอ้โฮเยอะมากๆค่ะ
เฉลี่ยของการรอเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ10 ถึง 13 ปี
โอ้โฮ
ค่ะ ที่เราใช้ระยะเวลาขนาดนั้นจริงๆจริงๆคือต้องบอกว่า สำหรับตัวเองนะคะก็มองว่าช่วงของคนที่พอเราเกษียณอายุงานออกมา60ปีเนี่ย เรายังแข็งแรง
อืมยังดูแลตัวเองได้อยู่
เรายัง ใช่ค่ะเรายังพร้อมจะไปเที่ยวอยู่เลยเราเพิ่งทำงานมาแบบ
ค่ะ ค่ะหมาดๆเลย
ตรากตรำมานานมากเมื่อท่านเกษียณออกมาปุ๊บท่านสามารถไปใช้ชีวิตอิสระสมมติท่านวางแผนท่านอยากจะอยู่บ้านบางแคท่านมาลงชื่อสมัครไว้ก่อน
ค่ะๆ ค่ะ
นะคะ ในช่วง10ปีที่ท่าน จะใช้ชีวิตอิสระอยู่ภายนอกท่านสามารถไปเที่ยวไปเพื่อนฝูงทำทุกอย่างได้อย่างที่ท่านต้องการวันที่ท่านเริ่มอ่อนกำลังลงท่านต้องการ
ค่ะ
ความสงบต้องการอยู่กับคนที่มี วัยเดียวกันนะคะต้องการคนดูแลต้องการการดูแลที่เพิ่มมากขึ้นท่านสามารถตัดสินใจอีกครั้งเพื่อจะเข้ามาอยู่ที่บ้านบางแคเราได้นะคะพอถึงคิวปุ๊บเราก็จะโทรไปที่ท่านว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านยังประสงค์ที่จะเข้ารับบริการอยู่ที่ศูนย์เราไหมนะคะถ้าหากรับเนี่ยเราก็จะดำเนินการตามกระบวนการ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของค่าใช้จ่ายล่ะคะ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าเป็นแบบหอพักนะคะก็จะไม่มีค่าแรกเข้านะคะก็จะเป็น
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายรายเดือนเดือนละ 1,500 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็น้ำไฟต่างหากค่ะส่วน
ค่ะ อืมค่ะ
บังกะโลจะมีค่าแรกเข้านะคะแล้วก็
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายรายเดือนเท่ากันก็คือ 1,500 นะคะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าผู้สูงอายุที่จะเข้าไปอยู่ที่บ้านบางแคนะคะนอกจากจะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่เรียกได้ว่าโอ้ฟังแล้วแบบมีบังกะโลนะคะมีรีสอร์ทนะคะก็เป็นสถานที่ที่อบอุ่นทีนี้เพื่อนฝูงต้องมีแน่นอนกิจกรรมที่ผู้สูงอายุเขาจะได้ทำในแต่ละวันมีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมของเรานะคะ เราจริงๆคือเราแบ่งมีทั้งเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ
ค่ะ
นะคะในช่วงเวลาปกติอันนี้ต้องพูดถึงในช่วงปกติก่อนเพราะว่าช่วงนี้เราอาจจะมีเรื่องของสถานการณ์โควิดเข้ามาทำให้มีกิจกรรมบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในกิจกรรมปกติเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการออกกำลังกายยามเช้าตอนเช้ามีรำไทเก๊ก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะที่เรามีคุณครูเข้ามาสอนให้กับผู้สูงอายุด้านในนะคะกิจกรรมนันทนาการอย่างเรื่องของเรามีชมรมดนตรีไทยประจำบ้านบางแคนะคะอันนี้คือไม่ได้เป็นแค่ผู้สูงอายุเฉพาะในบ้านบางแคเท่านั้นเรามีผู้สูงอายุจากชุมชนข้างนอกที่เข้ามาร่วมอยู่ข้างในด้วยนะคะเรามีกิจกรรมเรื่องของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
มีห้องคาราโอเกะให้ท่านเพียงแต่ว่าช่วงนี้มีเรื่องของสถานการณ์โควิดเราอาจจะ
โอ้โฮค่ะ ก็เลยเราอาจจะงดในเรื่องของการ
ปิดทำการสักเล็กน้อยค่ะเป็นช่วงหนึ่งใช่ค่ะ
อยู่ใกล้ชิดกัน ค่ะ
แล้วก็ ในช่วงระหว่างวันระหว่างอาทิตย์หรือต่างๆเนี่ยก็จะมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานเครือข่ายที่เข้ามาจัดกิจกรรมให้กับคุณตาคุณยายที่บ้านเราอยู่เป็นประจำนะคะสำหรับกิจกรรมที่เป็นบริการทั่วๆไปเลยอย่างนี้เรามีเรื่องของการรักษาพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องของกายภาพบำบัดนะคะมีเรื่องของอาชีวะบำบัดนะคะอย่างเรื่องอาชีวะนี่ก็คือจะเป็นเรื่องของการฝึกอาชีพนะคะคือเราใช้คำว่าฝึกอาชีพแต่จริงๆมันก็เหมือนกับเป็นงานอดิเรกให้ท่านนิดนึงนะคะบางท่านเนี่ยท่านอาจจะเป็นอาจารย์เก่ามาท่านเป็นพยาบาลเก่ามา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ชีวิตท่านอยากทำงานฝีมือมากเลยชีวิตฉันเกิดมาช่วงทำงานไม่ได้มีโอกาสเลยพอท่านมาอยู่ที่นี่
อืมอืม อืม
ท่านก็มีโอกาสได้ทำท่านได้ปักหมอนท่านได้เย็บผ้าทำอย่างที่ท่านต้องการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมทุกอย่างของเราเป็นกิจกรรมที่ทำด้วยความสมัครใจ
ค่ะ
ค่ะคือไม่ได้บังคับท่านเลย
ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่ามีกิจกรรมเนี่ยได้ร่วมสนุกกันทุกวันไม่เบื่ออย่างแน่นอนทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผอ.บอกว่ามีบุคคลภายนอกที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยก็แสดงว่า
ค่ะ
ผู้สูงอายุที่มีประจำกินนอนอยู่กับเราเลยก็มีส่วนหนึ่งแต่มีผู้สูงอายุอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมคะที่เข้ามาอยู่กับเราอันนี้คือเขาไปกลับ เหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ไปกลับค่ะ อย่างที่เรียนนะคะว่าตอนนี้บริการของที่บ้านบางแคเนี่ยที่มันมีเพิ่มมากขึ้นนะคะเราไม่ได้ดูแค่ผู้สูงอายุที่อยู่ภายในศูนย์เท่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามีผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนข้างเคียงหรือว่าชุมชนใกล้ๆที่เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกับเราด้วยนะคะอย่างชมรมดนตรีไทยเนี่ยก็เป็นผู้สูงอายุภายนอกซะส่วนใหญ่เรามี
ค่ะ อ๋อ
คุณยายนะคะที่เป็นนักระนาดมือเอกของบ้านเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อายุ 90 กว่าท่านก็ยังคงมาทำกิจกรรมทุกวันพุธศุกร์อย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้ช่วงของสถานการณ์ท่านก็อาจจะยังไม่ได้เข้ามาท่านก็ยังโทรมาถามกันอยู่ว่าเมื่อไหร่จะเข้ามาจัดกิจกรรมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ <laughs> เหงาแล้วอยากจะเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้ว
เหงาแล้วใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
กับอีกแบบคือมีเรื่องของโรงเรียนผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยเราเปิดเป็นรุ่นนะคะก็คือ
ค่ะ
เรามีกิจกรรมที่สอนในสี่มิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมเศรษฐกิจนะคะต่างๆให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ภายนอกก็คือต้องมีการสมัครเราจะเปิดรับสมัครก่อนนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุที่ทราบข่าวท่านก็จะมาสมัครที่บ้านบางแคกันแล้วก็จะเปิดอบรม
อืม
นะคะ โดยคุณครูที่เป็นวิทยากรต่างๆเนี่ยก็คือจะมาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพก็จะมีจากทางสาธารณสุขนะคะถ้าเป็นเรื่องของด้านกฎหมายก็จะมีอาจจะเป็นท่านอัยการหรือท่านผู้พิพากษาที่ท่าน มีเวลาท่านเป็นจิตอาสาท่านก็จะเข้ามาช่วย
ค่ะ
ให้ความรู้กับพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นในส่วนของบุคคลภายนอกถ้าตัวผู้สูงอายุเองเนี่ยท่านมีความรู้ความสามารถอย่างเช่นท่านเย็บปักถักร้อยเป็นเก่งตรงนี้อยากจะเข้ามาสอนเพื่อนๆด้านในก็ได้เลย
ได้ค่ะคืออันนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนอกเหนือจากโรงเรียนผู้สูงอายุใช่ค่ะเป็นกิจกรรมที่เรียกเป็นกิจกรรมถ่ายทอดภูมิปัญญาผู้สูง้อายุนะคะ
ที่แยกออกไปอีก ค่ะ โอ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้จำกัดอยู่แต่ข้างในศูนย์บ้านบางแคด้วยนะคะ ผู้สูงอายุข้างในศูนย์บ้านบางแคเราเองเนี่ยบางทีก็คือออกไปเป็นวิทยากร ออกไปเป็นวิทยากรสอน ทุกท่านสอนบุคคลทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะอย่างในช่วงที่ผ่านมาเรื่องของการทำหน้ากากผ้าอย่างเงี้ยนะคะผู้สูงอายุที่บ้านบางแคเราเนี่ยก็ได้ออกไปช่วยสอนกับ
ค่ะ ค่ะ อ
ปื
ม
ระชาชนทั่วไปในเรื่องของการทำหน้ากากด้วยค่ะ
โอ้โฮดีจังเลยค่ะท่านผอคะผู้สูงอายุที่พักอยู่ประจำกับเราแล้วนะคะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับเรา เชื่อว่าทุกๆท่านจะมีกิจกรรมทำกันทุกๆวันเสียงตอบรับของผู้สูงอายุที่อยู่กับเราเขาว่ายังไงบ้างเอ่ย
ที่ผ่านมานะคะจริงๆคือท่านบอกว่าท่านก็ไม่เหงาเวลาอยู่ข้างในนะคะ
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยอย่างที่เรียนนะคะว่าการเข้าไปอยู่ข้างในมันเป็นเรื่องของการวางแผนชีวิตบางท่านเนี่ยท่านอาจจะมีญาติพี่น้องท่านอาจจะมีครอบครัวอยู่แต่ว่าลักษณะของการใช้ชีวิตของท่านเนี่ยท่านไม่ได้ชอบที่จะต้องไป
ค่ะ
พึ่งพิงใครไม่ได้ต้องไปอยู่กับใครมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเลือกที่จะเข้ามาอยู่กับเราบางครั้งเนี่ยกิจกรรมด้วยความที่ท่านสามารถเลือกเองได้ท่านสามารถเข้าได้ตามความสนใจท่านอาจจะไม่ได้ชอบไปทำอาชีวบำบัดแต่ท่านชอบที่จะไปร้องเพลงคาราโอเกะเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถเลือกที่จะขึ้นไปร้องแบบนั้นได้
อืม ค่ะ เลือกรูปแบบได้เลยจะอยู่ประจำกับเราก็ได้หรือว่ามาเช้าจะกลับเย็นก็ได้
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วแต่ท่านสะดวกเลย
ใช่ค่ะเรามี
ค่ะ ผู้สูงอายุที่มีอายุเยอะที่สุดของที่นี่ท่านอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ท่าน103ปีที่บอกว่าตอนนี้ท่าน103ปีเพราะว่าปีที่แล้วท่าน102
โอ้
ท่าน103ปีค่ะตอนนี้เป็น
103ปี
ค่ะคุณยาย
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเองแบบนี้เราไม่รู้เลยว่าบางคนอาจจะมองว่าบ้านบางแคโอ้โหลูกหลานทอดทิ้งท่านอาจจะ
ค่ะ
มีจิตใจที่ห่อเหี่ยวท่านอยู่ที่นั่นท่านอาจจะรู้สึกว่าเคว้งคว้างว้าเหวแต่จริงๆแล้วท่านไปอยู่ที่บ้านบางแคทำให้ท่านอายุ ยืนขึ้นด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะ
ยืนขึ้น ค่ะ อย่างน้อยคือท่านไม่มีความกังวล
อืม
ท่านคือความกังวลเรื่องพื้นฐานของชีวิตนะคะท่านไม่มีที่อยู่ท่านไม่มีที่กิน
อืม ค่ะ
ถ้าท่านอยู่ข้างนอกความเครียดเรื่องพวกนี้มันก็จะบั่นทอนท่านเมื่อท่านเข้ามาอยู่ข้างในถามว่าปัญหามีไหมแน่นอนมันก็ต้องมีเรื่องของการปรับตัวนะคะ
ค่ะ
มันต้องปรับตัวเพื่ออยู่กับเพื่อนในวัยเดียวกันให้ได้ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะต่างนิสัยใจคอกันบ้างนะคะพอเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยเรื่องพื้นฐานที่ท่านต้องกังวลท่านไม่มีนะคะมันก็อาจจะ
อืม ค่ะ
ลดความเครียดตรงนี้ไปได้แล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยยืนยาวขึ้นนะคะ
ค่ะ ในอนาคตบ้านบางแคจะมีการขยายเพิ่มเติมหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเพิ่มที่ให้กับผู้สูงอายุเพิ่มอีกบ้างไหมคะ
ถ้าพูดถึงลักษณะของบ้านบางแคเนี่ยนะคะจริงๆคือศูนย์อย่างของบ้านบางแคเนี่ยเรามีทั้งหมด12แห่งทั่วประเทศนะคะอยู่ภายใต้กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะก็คือจะกระจายอยู่ทั่วประเทศ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถามว่าเราจะมีการสร้าง ศูนย์ลักษณะนี้เพิ่มขึ้นอีกไหม ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน <laughs> คิดว่าน่าจะยังไม่มีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการของการทำงานของเรานะคะเราอยากจะให้ท่านเนี่ยอยู่กับครอบครัวอยู่กับชุมชนเดิมของท่านให้มากที่สุดนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อยากให้ท่านอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ท่านคุ้นเคยเราไม่ได้อยากให้ท่านจะ ต้องย้ายออกจาก
อืม
ที่เดิมไปไหนนะคะนึกถึงผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านก็ติดที่นะท่านก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันอยู่กับชุมชนนี้เพื่อนบ้านฉันเคยเห็นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหลายๆโครงการของกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริมให้กับผู้สูงอายุสามารถอยู่ในชุมชนได้
อืม
ด้วยการพึ่งพาตัวเองพึ่งพาคนในครอบครัวชุมชนได้ยาวนานที่สุดด้วยเช่นกัน
ค่ะอย่างที่ท่านผอ.ได้นำเรียนกับคุณผู้ชมนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมซะมากกว่าถ้าเราเองอายุ60ปีแต่ว่าเราเพิ่งเกษียณมาหมาดๆเลยเรายังอยากอยู่กับลูกหลานนะคะเรายังอยากจะท่องเที่ยวก็ไปใช้ชีวิตของท่านเลยค่ะ10ปีเต็มๆแล้ว70ปีเดี๋ยวค่อยกลับมานะคะอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันช่องทางในการติดต่อค่ะสามารถติดต่อผ่านช่องทางใดได้บ้างคะ
สามารถโทรศัพท์เข้าไปที่ศูนย์ได้เลยนะคะเดี๋ยวทางรายการก็น่าจะมีขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะแล้วก็
ค่ะ
มีทางเพจ Facebook ของทางบ้านบางแคด้วยนะคะเสิร์ชดูได้ก็จะขึ้นเช่นกันนะคะ
ค่ะ หรือว่าลูกหลานก็สามารถเข้าไปติดต่อด้วยตัวท่านเองก็ได้เหมือนกัน
ค่ะได้ค่ะ
นะคะที่บ้านบางแคเลยว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างแล้วก็คุณสมบัติที่ผู้สูงอายุนั้นจะเข้าไปอยู่ที่บ้านบางแคเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ท่านผอ.ค่ะฝากไปยัง ลูกๆหลานๆที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้วก็ฝากกำลังใจไปยังผู้สูงอายุด้วยค่ะ
ค่ะจริงๆนะคะจริง อยากให้ฝากในเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะทั้งสำหรับตัวเองแล้วก็สำหรับคนในครอบครัวนะคะคือตัวเองเนี่ยก็คืออยากให้เตรียมในเรื่องของทั้งเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพการเงินนะคะสิ่งแวดล้อมภายในบ้าน เรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าหากเรามีการเตรียมตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยเมื่อเราเข้าสู่วัยสูงอายุเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นนะคะปัญหาเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดนะคะมันเป็นสิ่งที่เราต้องสะสมสุขภาพความแข็งแรงของร่างกายเนี่ย เราเริ่มเร็วเราก็สามารถชะลอในเรื่องของความเสื่อมของร่างกายเนี่ยได้เร็วขึ้นนะคะ แข็งแรงอายุยืนอันนี้ถึงจะเป็นเป้าหมายที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับลูกหลานเองนะคะก็เป็นกำลังใจที่สำคัญของผู้สูงอายุด้วยเช่นเดียวกันนะคะการที่ผู้สูงอายุนั้นจะมีขวัญและกำลังใจนะคะในการที่จะอยู่กับเราไปนานๆก็จะต้องร่วมด้วยช่วยกันเพราะฉะนั้นแล้วลูกๆหลานๆที่อยู่ที่บ้านค่ะก็เป็นแรงใจที่สำคัญให้กับผู้สูงอายุด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะข้อมูลดีๆจากท่านผู้อำนวยการอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เช่นเคยค่ะในช่วงนี้นะคะช่วงรู้ให้เชี่ยวค่ะเรามีสาระความรู้ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะส่วนวันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นไปติดตามในช่วงรู้ให้เชี่ยวค่ะ
รู้ให้เที่ยว
แม้จะอยู่ในวัยสูงอายุ แต่ก็ไม่จำเป็นที่คุณต้องอยู่แต่กับบ้านเพื่อเลี้ยงหลาน หรือนั่งอ่านหนังสือ ดูโทรทัศน์ ให้เวลาหมดไปวันๆ เพราะคุณสามารถออกไปเปิดหูเปิดตากับเพื่อนๆ เหมือนในวัยหนุ่มสาวได้เช่นกัน วันนี้เรามีสถานที่ที่คุณสามารถชวนเพื่อนๆในวัยเดียวกัน ไปสังสรรค์ หรือพักผ่อนหย่อนใจให้สุขกายสบายอารมณ์มาฝากกันครับ ร้านกาแฟเป็นสถานที่ที่เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย ซึ่งก็เหมาะกับคุณเป็นอย่างมาก ในการนั่งจิบกาแฟและทานอาหารเบาๆ ในวันสบายๆ และพูดคุยกับเพื่อนๆถึงสถานการณ์ต่างๆรอบตัว หรือความชอบของแต่ละคน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือสิ่งใหม่ๆ เพื่อเป็นการเปิดหูเปิดตาอีกทางหนึ่งด้วย สวนสาธารณะ คุณสามารถชวนเพื่อนไปเดินออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ หรือจะชวนกันไปปิกนิกที่สวนสาธารณะก็ได้บรรยากาศสุดๆ เพราะคุณจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ทำให้จิตใจสงบและอารมณ์ดีขึ้นมาได้ ห้างสรรพสินค้า ใครที่ชื่นชอบการช้อปปิ้งเป็นชีวิตจิตใจ ก็สามารถชวนกันไปเดินช้อปปิ้งหรือหาของอร่อยทานที่ห้างสรรพสินค้าได้ การเดินช้อปปิ้งเป็นการออกกำลังกายที่สนุกสนาน และไม่ทำให้รู้สึกว่าเป็นการออกกำลังกายเลย เพราะคุณได้เพลิดเพลินกับการจับจ่ายใช้สอย และได้เดินดูสิ่งที่ชอบกับคนที่อยู่ในวัยเดียวกัน เป็นการส่งเสริมให้จิตใจเบิกบานได้ ในวัยสูงอายุเป็นวัยที่ใกล้ชิดกับวัดมากที่สุด การชวนกันมาทำบุญไหว้พระ ทำจิตใจให้ผ่องใส จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมาก หลังจากไหว้พระทำบุญกันแล้ว อาจจะชวนกันเดินรอบๆวัด เพื่อสัมผัสความร่มรื่น นอกจากนี้ความสงบเงียบยังช่วยทำให้จิตใจสงบ และมีสติยังคิดในสิ่งต่างๆมากขึ้นด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สถานที่รวมตัวเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจที่นำมาฝากกันในวันนี้ ท่านใดที่กำลังมองหากิจกรรมทำกับเพื่อนๆ ก็ลองเลือกไปพักผ่อนหย่อนใจตามสถานที่ที่เราแนะนำดูนะครับ รับรองว่าสุขกายสบายใจ และมีความสุขอย่างแน่นอนครับ
ปัจจุบันประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และจะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วหรือยัง เตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่จะสายเกินไป อายุยืน สุขภาพดี อยู่อย่างมีความสุข เพื่อเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพในอนาคต
คุณผู้ชมคะสถาบันครอบครัวถือได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ในการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์นะคะ มีความรักความเข้าใจต่อคนในครอบครัวค่ะ และที่สำคัญก็จะทำให้ผู้สูงอายุนั้น ท่านมีความสุขในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้รายการชาญชราหมดเวลาลงแล้วค่ะ จะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ปลาและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ชรา อยู่อย่างชาญชราอยู่ได้อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างชาญชราอยู่อย่างชาญชราอายุว่าเป็นเพียงตัวเลขในเมื่อหัวใจเรายังคงเปี่ยมด้วยพลัง ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา